สวัสดีค่ะ อัปเดต วันพระ วันหยุดราชการ วันหยุดธนาคาร ประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2566 นะคะ วันพระได้แก่ วันจันทร์ที่ 6 ขึ้น 15 ค่ำ วันอังคารที่ 14 แรม 8 ค่ำ วันอังคารที่ 21 แรม 15 ค่ำ และวันพุธที่ 29 ขึ้น 8 ค่ำค่ะ วันหยุดราชการและวันหยุดธนาคารนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ได้แก่วันจันทร์ที่ 6 ตรงกับวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ และแต่ละวัดก็จะมีการจัดกิจกรรมเวียนเทียนด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ